สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับวันนี้พบกับผมแจ็คนะครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณทรงจำปีนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่นย้อนยุคปี 45 นะครับก็คือชื่อรุ่นเทวสถิตนั่นเองนะครับผม แล้วเนื้อที่ผมจะมาให้ชมก็เป็น หนึ่งในชุด สีประจำวันเกิดนะครับสำหรับสีนี้เป็นสีเขียวนะครับผมลงยาสีเขียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับผมอันนี้เป็นกล่อง ก็จะออกสี ฟ้าๆอ่อนๆนะครับผ้ากำมะหยี่ก็จะเป็นสีม่วงๆอ่อนๆนะครับผม นี่นะครับสีเขียวนะครับผมสีเขียวเหนียวซับนั่นเองอันนี้ ดูทะลุถุงนะครับเดี๋ยวเรามาดูเหรียญภายในกันนะครับ มาดูข้างในกันว่าจะสวยแบบไหนนะครับผมก็รุ่นนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับท่านก็สร้างนะครับมอบให้กับมูลนิธิสภาราเชนนะครับพระวิหารเทวสถิตที่จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะครับ นี่นะครับเรามาดูความสวยงามของเหรียญกันก่อนนะครับผมนี่นะครับก็ ดูแล้วมีความละม้ายคล้ายคลึงกับเหรียญจำปี 45 เป็นอย่างมากนะครับผมก็สำหรับชุดวันเกิดนะครับก็สร้างเพียง 1,200 ชุดแค่นั้นนะครับสร้างน้อยมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ พุทธาภิเษกถึง 5 วาระด้วยกันนะครับวาระที่ 5 ก็ไปพุทธาภิเษกที่พระวิหารเทวสถิตที่จังหวัดนครปฐมกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ความสวยงามของเหรียญเป็นอย่างไรนะครับผมก็ ดูที่ขอบเหรียญด้านบนก่อนนะครับก็หูตันนะครับแบบนี้ ตรงขอบข้างหูนะครับแบบนี้ก็จะ โตกว่า รุ่นจำปี 45 ที่เป็นรุ่นแรกนะครับผม สำหรับรุ่นนี้ก็จะโตกว่านะครับ ส่วนสำหรับใบหน้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะ มีความใกล้เคียงกับจำปี 45 นะครับผมแล้วก็ตรงคอนะครับก็จะมีเส้น คอนะครับก็จะใกล้เคียงนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะมีความใกล้เคียงนะครับก็ลวดลายชัดเจนนะครับผม ลงยาสวยมากๆนะครับก็คือลงยาสีเขียวนั่นเองนะครับก็สังเกตว่าน้ำลงยาเต็มขอบนะครับเต็มขอบเหรียญนะครับ แล้วก็การขุดเหรียญเนี่ย การขุดเหรียญจะขุดตาม แนวโค้งของเหรียญนะครับก็จะทำให้ คล้ายๆกับดูแล้วเหมือนเป็นรัศมีที่ออกจากองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับก็จะทำให้ มีความสวยงามนะครับผมนี่นะครับลงยาเขียวสวยมากๆนะครับ นี่นะครับแล้วก็สีของกระไหล่นะครับก็จะเป็นสีทองนะครับก็จะเนี่ยมีความเงางามแบบนี้นะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับก็จะระบุชัดเจนเลยนะครับว่าหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับก็ สร้างมอบให้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเขียนว่าพระวิหารเทวสถิตนครปฐมนะครับ2563นะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นการต่อโค้ดเหรียญนะครับผมแล้วก็มีต่อโค้ดเหลงอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับผมเนี่ยนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าเอียงดูก็จะเห็นชัดหน่อยนะครับ นี่นะครับก็ เป็นความสวยงามนะครับของเหรียญแล้วก็ยันพุทธซ้อนนะครับก็เหมือนกับจำปี45นะครับก็อยู่ตรงกลางนะครับผม นี่นะครับยันพุทธซ้อน ดูโดยรวมแล้วนะครับเหรียญก็คือ จะมีความใกล้เคียงกับจำปี45แต่ต่างกันที่การ ระบุตัวอักษรลงไปนะครับ ที่แตกต่างกันก็คือตัวอักษรด้านบนกับ ตรงนี้นะครับผมก็จะทำให้เหรียญนั้นมีความแตกต่างกันแต่ดูโดยรวมแล้วก็ มีความใกล้เคียงกันพอประมาณนะครับก็ไม่ถึงกับ เยอะนะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญก็มีการตัดขอบที่ ชัดเจนนะครับชัดเจนเลยนะครับก็คือรอยตัดจะตรงกันนะครับแล้วก็แนวตัดก็จะไม่มีรอยยื่นรอยเบลอนะครับนี่นะครับ ก็ตัดบล็อกได้สวยงามนะครับแล้วก็ เหรียญก็จะออกมาสวยแบบนี้นะครับผมแล้วก็ นี่นะครับทำกระไหลมาแล้วนะครับแล้วก็ลงยา นี่นะครับลงยาสีเขียวสวยมากๆนะครับผม สวยมากๆเลย ก็เหรียญนี้นะครับวัตถุประสงค์การสร้างก็ดีนะครับแล้วก็หลวงพ่ออิฐท่านก็เมตตานะครับแล้วก็มอบให้กับมูลนิธิหมดเลยนะครับผมเพราะว่า วัตถุประสงค์ในการสร้างก็เพื่อมอบให้มูลนิธิเพื่อที่จะไปทำประโยชน์นะครับให้กับสังคมต่อไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งในความเมตตาของหลวงพ่อนะครับเพราะว่าแล้วก็อีกอย่างเหรียญรุ่นนี้นะครับก็ถ้าเป็นจำปีรุ่นแรกเนี่ยก็ราคาค่อนข้างไกลแล้วนะครับแต่ว่า จำปี ย้อนยุครุ่นนี้นะครับก็มีความใกล้เคียงนะครับท่านใดที่อยากได้จำปีคล้ายกับจำปี45ที่มีความสวยงามนะครับก็ ใช้รุ่นจำปีเทวสถิต63นี้ใช้แทนได้นะครับผมเพื่อที่จะได้มีติดตัวกันไปไว้บูชานะครับผมเพราะตอนนี้ก็ เหรียญออกมาแล้วนะครับทยอยออกมาบางส่วนนะครับแล้วก็ยังมีอีก ที่ยังไม่ครบนะครับผมก็หลายๆท่านก็อาจจะยังรอเหรียญอยู่นะครับหลายๆท่านก็ อาจจะได้ชมเหรียญกันบ้างแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมก็เอามาให้ชมกันให้ดูความสวยงามของเหรียญกันนะครับเพื่อจะได้ เป็น สิ่งที่เราตัดสินใจได้ว่าเอ้ยเราถ้าเราดูแล้วเราชอบมันสวยดีอะไรเงี้ยเราก็สามารถเช่าหาบูชากันได้นะครับผมเพื่อที่จะได้มีวัตถุมงคล สวยๆแล้วก็พุทธคุณเข้มขลังขนาดนี้นะครับเพื่อไป ไว้บูชากันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับความสวยงามของเหรียญนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้อย่าลืมกดซับกดติดตามกันไว้นะครับแล้วก็ เราจะมาดูกันต่อว่า สีต่อไปจะเป็นสีอะไรที่ผมจะนำมาให้ชมกันนะครับถึงความสวยงามของจำปี เทวสถิตนะครับผมหรือว่าย้อนยุค45นั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ